สวัสดีครับ อ่าก่อนอื่นเลยก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวเองนะครับ ชื่อเล่นชื่อ เอ นะครับ ชื่อจริงชื่อพนม แจ่มพะโยมนะครับ ปัจจุบันก็ เอ่อทำธุรกิจที่ชื่อว่า Indeem นะครับ ก็ดำรงตำแหน่งอยู่ใน Indeem ก็คือตำแหน่ง วี ไอ พี นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวเองก็ ทำงานเป็นพนักงานบริษัทนะครับ อยู่แถวแถวพระรามสามนะครับ กับบริษัทแห่งหนึ่งเนาะ ก็ ฐานเงินเดือนก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับ พอใช้ นะครับ มีรายได้จากการทำงานออนไลน์เนี่ย แต่ละเดือนเนี่ยเฉลี่ยก็ประมาณ ก็เยอะพอสมควร สวัสดีนะครับ รายได้จากการทำออนไลน์ก็ตอนนั้นก็อยู่ๆราวประมาณต่อเดือนเนี่ย เกือบๆ หนึ่งแสนบาทนะครับ ก่อนที่จะมาเจอวิกฤตโควิดนะครับ รอบแรกเนี่ย นะ เอ่อ ก็ใช้ชีวิตเหมือนพนักงานทั่วไปเลยนะครับ ไม่ได้สนใจว่า วันหนึ่งเราจะเกิด เอ่อ เราจะเจอวิกฤตนะครับ แล้วก็ทำให้บริษัทเนี่ย เอ่อ ปรับ เรียกว่าปรับลดเงินเดือน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้ตัวเรานะครับ ช่วงแรกนะครับ ที่บริษัทปรับเงินเดือนเราก็ไม่ค่อยได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า พอมาเจอ เอ่อ ช่วงล็อกดาวน์นะครับ ทำให้ เราต้อง work from home นะครับ ช่วงนั้นเนี่ย ถือว่า เอ่อ กำลังเจอวิกฤตแล้วก็ลำบากพอสมควรนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ตัวเองนะครับ ทำงานประจำแล้วก็ อ่า ทำงานออนไลน์ไปด้วยนะครับ ทำให้ไม่ได้รับผลกระทบเหมือนกับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าทำไมวันนี้นะครับ ตัวผมถึงได้กลับมาอยู่บ้านนะครับ แล้วก็ถึงได้ออกจากงานนะครับ เจอวิกฤตอะไรทำไมถึงได้ อ่า จากคนที่ทำงานออฟฟิศนะครับ ที่คิดว่าเงินเดือนประมาณนี้นะครับ ทำให้ตัวเราเนี่ยอยู่ได้สบายๆเลยนะครับ โดยที่ไม่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิดอะไรเลยนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์มัน อ่า ทำให้เราต้องกลับมาอยู่บ้านก็คือว่า แม่ของผมนะครับป่วย โดยที่เราไม่เคยรู้เลยนะครับว่าท่านป่วยหนักนะครับ จู่ๆนะครับ อ่า ลุกไม่ขึ้น พอแม่ลุกไม่ขึ้นนะครับ ก็ได้เรียก เอ่อ รถพยาบาลเนาะให้มารับ จากนั้นนะครับ เอ่อ พยาบาลนะครับ ก็โทรมาแจ้งว่าอาการของท่านเนี่ย ห้าสิบห้าสิบ ซึ่งตอนนั้นเราก็ตกใจมากนะครับ เพราะว่าคุยกับแม่ทุกวันเลยนะครับ ก็สวัสดีคนที่เข้ามา เอ่อ ดูไลฟ์ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าทำไมพนักงานออฟฟิศอย่าง อย่างตัวผมนะครับ เจอวิกฤตอะไรทำไมถึงได้กลับมาอยู่บ้านแล้วก็ อ่า จากคนที่มีเงินเดือนระดับ รายรับนะครับ รวมๆแล้วประมาณแสนกว่าบาทเนี่ย วันนี้นะครับ กลับเป็นคนที่ตกงานไม่มีรายได้นะครับ ตอนที่ได้ข่าวว่าแม่ป่วยนะครับ เราตอนนั้นเราก็คิดว่าเออก็คงป่วยธรรมดานะครับ ไม่ได้คิดว่ามันจะหนักหนานะครับ แต่พอไปถึงโรงพยาบาลนะครับ พยาบาลโทรมาบอกว่าอาการของท่านนะครับ ห้าสิบห้าสิบ ตอนนั้นเราก็ช็อกเนาะ เพราะว่ากำลังทำงานอยู่ อ่า ช่วงเกือบเกือบบ่ายๆโมงนะครับ พอได้รับข่าว พอถึงตอนเย็นนะครับ ก็ต้องส่งแม่นะครับ ไปที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับ ระหว่างทางเนี่ยที่ส่งไปนะครับ แม่เกิดอาการช็อก แล้วก็ไม่หายใจนะครับ มีหมอแล้วก็พยาบาลโทรมาอีกรอบนึงนะครับ บอกว่า ต้อง ต้องปั๊มหัวใจนะครับ เราก็อนุญาตให้ปั๊มนะครับ เพราะว่ามีลูกอยู่สามคน แล้วก็เป็นผู้ชายหมดเลยนะครับ เอเป็นลูกคนกลาง เพราะฉะนั้น คนที่ตัดสินใจได้นะครับ หมอก็ติดต่อมาหาเราเนาะ เพราะ เพราะเราเป็นคนที่ตัดสินใจได้ทุกเรื่องนะครับ ก็เลยให้หมอปั๊มหัวใจนะครับ เราตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ คิดว่าเออถึงมือหมอยังไงแม่ก็คงหายนะครับ แต่ว่า เหมือนกับว่า ตอนนั้นเราไม่ เราไม่รู้เลย เราก็เลย ลางานนะครับ บอกกับบริษัทนะครับ คุยกับหัวหน้า แล้วก็คุยกับ เจ้าของบริษัทบอกว่า ขออนุญาตนะครับ ลางานทั้งหมดเลยที่มีพักร้อน ไม่ว่าจะเป็นลากิจ ลาป่วย ลาพักร้อนนะครับ แล้วก็ขอลาเพิ่มนะครับ โดยที่เราไม่รับเงินเดือน เพราะคิดว่าตอนนั้นเงินเดือนที่เราได้จากงาน งานออนไลน์เนี่ย มันสามารถที่จะเลี้ยงเราได้ โดยที่เราไม่กระทบกับงานประจำนะครับ ก็เลยตัดสินใจ ลาหยุดนะครับ ลาประมาณเกือบเกือบเกือบสองเดือน นะครับ มาดูแลแม่นะครับ ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับ ระหว่างที่เดินทางมานะครับ ตอนที่นั่งรถมาเนี่ย ก็รู้สึกว่า ใจมันกระวนกระวายเนาะ เพราะว่าตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าพอแม่ไปถึงโรงพยาบาลบุรีรัมย์เนี่ย ท่านก็เข้าห้อง ไอ ซี ยู ทันทีนะครับ และระหว่างใกล้จะถึง ใกล้จะถึงโรงพยาบาลนะครับ คุณหมอได้โทรมาอีกรอบหนึ่งนะครับ บอกว่าแม่ช็อกแล้วก็ไม่หายใจนะครับ ถามว่า ตอนนั้นเราก็อยู่บนรถเราก็ช็อกไปด้วยเนาะ แล้วคุณหมอบอกว่าจะให้ปั๊มหัวใจอีกรอบไหม เพราะว่าคนไข้เนี่ยอาการ อ่า คือ คือไม่ตอบสนองแล้ว หรือว่าจะให้ท่านเนี่ย อ่า หลับแล้วก็ไปเลยนะครับ เราได้คุยกับหมอนะครับ ขอร้องว่าตอนนี้ผมเดินทางกำลังจะถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับ ให้คุณหมอทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เราเนี่ยได้บอกลาแม่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เพื่อที่ว่า อย่างน้อยๆนะครับ เราจะได้ ลาจากกันตอนที่แม่เนี่ยยังมีชีวิตอยู่ ได้รับรู้ว่า เราไปหาท่านโดยที่ท่านมีลูกนะครับ มาคอยส่ง ให้ท่านไปนะครับ พอไปถึงโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะครับ ก็ ขึ้นไปห้อง ไอ ซี ยู นะครับ ตอนนั้นไป ไปถึงประมาณตีสาม พอไปถึงนะครับ สภาพที่เห็นก็คือมีสายระโยงระยางเต็มไปหมดเลยนะครับ เราก็กุมมือของแม่เอาไว้ แล้วก็บอกว่าให้สู้ๆนะนะครับ เงินตอนนี้นะครับ เรากำลังสร้างบ้านให้นะครับ ซึ่งบ้านที่ อยู่ตอนนี้นะครับ เพิ่งสร้างได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเกือบที่จะสำเร็จแล้ว ความฝันของแม่ก็คือเคยพูดเอาไว้นะครับว่าชาตินี้เกิดมานะครับ อยากจะมีบ้านหลังสวยๆสักหนึ่งหลัง ได้อยู่ได้เห็นก่อนตายนะครับ แต่ว่า ตอนที่เรามีเงินนะครับ ตอนนั้นเราก็เก็บสะสมเงินเอาไว้ แล้วก็อยากจะสร้างบ้านให้แม่สักหนึ่งหลัง แต่ว่า ตอนที่เราจะสร้างนะครับ กลับกลายเป็นว่าแม่ต้องเข้าอยู่ห้อง ไอ ซี ยู แล้วก็อาการก็คือ ห้าสิบห้าสิบ ไปแล้วนะครับ เราก็ได้ดูแลแม่นะครับ ประมาณเดือนกว่าๆแม่ก็ได้จากไปนะครับ ทำให้ตอนนั้นนะครับ งานที่เรากำลังทำอยู่นะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นงานออนไลน์หรือว่างานประจำนะครับ ก็ได้ลาออกจากงานกลับมาอยู่บ้านนะครับ พอกลับมาอยู่บ้านก็ เรามีภาระนะครับ มีลูกสองคนนะครับ ซึ่งกำลังเรียนหนังสืออยู่ เราจำเป็นนะครับ ที่จะต้องสร้างบ้านให้มันเสร็จนะครับ แล้วก็ต้องมีงานทำ พอกลับมาอยู่บ้านเราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำงานอะไรนะครับ เราไม่มีความสามารถอะไรเลยนะครับ มีแต่ทำงานออฟฟิศอย่างเดียวนะครับ ซึ่งพอมาอยู่บ้านนอกนะครับ มันไม่มีงานอะไรที่จะรองรับเรานะครับ เราก็พยายาม search เพราะว่ามีความถนัดก็คือเป็นคนที่ถนัดทำงานเกี่ยวกับออนไลน์นะครับ พอมาทำออนไลน์นะครับ ก็ search ดูใน Google นะครับ ไปเจอธุรกิจ ที่ชื่อว่า Indeem นะครับ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้สนใจนะครับ รู้แต่เพียงว่า มีคุณก้องอัครนิติพลนะครับ เจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านเนี่ย ท่านเป็นประธานบริษัท เราก็มองดูโครงสร้างนะครับ มองดูประธานบริษัท แล้วก็มองดูความ เป็นไปของ ของ Indeem นะครับ ว่ามันสามารถเนี่ยที่จะทำให้เราทำงานได้หรือเปล่า ก็เลยตัดสินใจนะครับ ลองเข้ามาศึกษาดู จากวันนั้นนะครับ ทำให้ชีวิตของเราเนี่ย รู้สึกว่าก็ต้องโชคดีมากๆนะครับ ที่ได้ เปิดใจทำธุรกิจที่ชื่อว่า Indeem นะครับ เรามีหุ้นนะครับกับ Indeem อยู่ สองร้อย หุ้นนะครับ ก็เลย ลองเอ่อจากวันที่เริ่มต้นนะครับ ในวันนั้นเงินเอามาสร้างบ้านหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือเงินสักบาทเลยนะครับ มีเงินอยู่ในบัตรเครดิตของตัวเองเนี่ยวงเงินประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท แล้วก็บัตรเครดิตของแฟนนะครับ ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท ตอนนั้นในบ้านนะครับ มีเงินสดอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท เราคิดว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ เงินจำนวนนี้ มันมีทางยังไงมันก็หมดแน่นอนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรากดบัตรเครดิตออกมาใช้ โดยไม่มีงานทำ มันก็หมดนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ เอามาลงทุนทำธุรกิจที่ชื่อว่า Indeem นะครับ จากวันนั้นนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ จนถึงวันนี้ ผลตอบรับมันก็ค่อนข้างที่จะบอกว่า ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ สำหรับรายรับจากธุรกิจที่ชื่อว่า Indeem เนาะ คือเราเข้ามาเป็นผู้บริโภคนะครับ โดยที่ตัวเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องขายของ ไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้า หน้าที่ของเรานะครับ ก็คือ ประชาสัมพันธ์บริษัทอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ ที่เปิดใจมากๆก็คือโปรเจกต์ที่มันกระแทกใจว่าโปรเจกต์ Indeem โปรเจกต์ปลดหนี้นะครับ ซึ่งตัวเราก็มีหนี้เนาะ ก็เลยอยากจะรู้ว่ามันจะทำยังไงมันถึงจะหมดหนี้นะครับ ในวันที่เริ่มต้นนะครับ ธุรกิจนี้นะครับ มันเหมือนกับว่าพอเราเริ่มแล้ว พอเราเริ่มเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วนะครับ มันก็ ในช่วงที่เริ่มต้นเนาะ ไปบอกญาติพี่น้องก็ไม่มีใครทำนะครับ ส่วนมากนะครับ เขาก็จะบอกว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า ระวังจะโดนหลอกนะครับ เรานะครับก็เลยพิสูจน์ตัวเองนะครับ ว่าธุรกิจนี้ มันไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะครับ แล้วก็มันก็ถูกกฎหมายที่สำคัญนะครับ มีประธานที่ชื่อว่าคุณก้องนี่แหละครับ เป็นประธานทำให้เราเนี่ยมั่นใจมากๆนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ ลงมือทำ จนกระทั่งนะครับ เรามีผลลัพธ์นะครับ รายได้ต่อเดือนนะครับ บางเดือนได้ สองหมื่น บางเดือนได้ สี่หมื่น มันขึ้นอยู่กับความขยันของเรานะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้นะครับ มันจะยัง รายรับนะครับ มันจะยังไม่เห็นผล แต่เราก็รู้ว่าวันนี้เรามีธุรกิจที่มันยอดเยี่ยมนะครับ บางทีนะครับ และเพื่อนๆได้หลายคนที่กำลังเจอวิกฤตนะครับ กำลังมองหา หนทางให้ตัวเองนะครับ ว่าทำยังไงเราถึงจะมีรายรับ ทำยังไงเราถึงจะมีรายได้กระเป๋าที่สองนะครับ มาช่วยจุนเจือครอบครัวในยามนี้นะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่วิกฤตเนาะ หลายๆคนเจอนะครับ บางคนนะครับอาจจะใช้ชีวิตเหมือนกับว่าเป็นพนักงานประจำนะครับ ซึ่งตัวผมเองนะครับเป็นพนักงานประจำมา สิบแปด สิบเก้า ปีเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือบางทีเราต้องไปรองรับอารมณ์ เพื่อนนะครับ เพื่อนร่วมงานเจ้านายนะครับ ซึ่งแต่ละวันเนี่ยอารมณ์ของแต่ละคนนะครับ บางทีก็มีทะเลาะกันบ้าง หงุดหงิดกันบ้าง แต่เราก็ต้องจำใจในการทำงานนะครับ แต่ว่างานนี้นะครับ หน้าที่ของเราเลยก็คืออ่าทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์แค่นั้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้า อันนี้คือสิ่งที่เราชอบเนาะ คือแล้วก็มันเป็นการลงทุนเพียงแค่ครั้งเดียว แล้วก็ ทำให้ตัวเราเนี่ยขยายธุรกิจไปได้โดยไม่มีขีดจำกัดนะครับ และที่ชอบมากๆก็คือ Indeem มันเหมือนกับว่า รองรับหลายๆธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับ สิ้นปีนี้บริษัทก็กำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งทำให้ตัวเรานะครับ ก็ทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ล่าสุดนะครับ ก็จะมี คอลลาเจนของอิงฟ้านะครับ เข้ามาเป็น partner เราก็เลยคิดว่าการที่ เรามีธุรกิจที่สอง กิจการที่สามในยุคนี้นะครับ มันจึงมีความจำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่านะครับไลฟ์นี้ มันสามารถนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย โดนใจหรือว่าไปสะกิดใจนะครับ ก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้นะครับ ก็คือช่องทางติดต่อ เอ จะปักหมุดไว้ที่หน้า อ่า หน้า หน้าโปรไฟล์นะครับ สามารถแอดมาได้เลยเพื่อสอบถามข้อมูลนะครับ ไลฟ์กัน